สวัสดีครับของที่บ้านที่อาจมีราคานะครับ ในวันนี้ผมได้นำเป็นพระพิมพ์ สมเด็จนะครับ ขนาดเล็กหรือที่เรียกกันว่าพระสมเด็จ พิมพ์คะแนน นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขยายดูเนื้อนะครับ ลักษณะของพระก็จะเป็นองค์พระประธานนั่งฐาน3ชั้น แล้วก็มีซุ้มครอบนะครับนี่ครับ พระองค์นี้ผมได้เช่าบูชามานานแล้วนะครับ รวมกับพระอีกหลายๆองค์ แต่ไม่แน่ใจว่าจะใช่ของสายวัดระฆังหรือเปล่านะครับ เพราะผมก็พยายามดูว่า จะใช่สมเด็จคะแนนของวัดระฆัง รุ่น100ปีหรือปี15หรือเปล่า แต่ดูลักษณะเนื้อพระนี่ ก็มีอายุค่อนข้างเก่าประมาณ40 ปีได้โดยประมาณนะครับดูครับ นี่ครับ เนื้อหามวลสาร แล้วก็ด้านหลัง พอดีพระผมได้เช่าบูชาไว้ไม่แพงนะครับ ก็เลย เช่าบูชาไว้แล้วก็แต่ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นของวัดไหนนะครับ ใช่สายวัดระฆังหรือเปล่า คือเช่ามานานก็ยังไม่ได้ออกไปให้ ตรวจเช็คกับผู้ที่ชำนาญอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ก็นำมาให้พี่ๆชม ดูเนื้อครับชอบเนื้อครับเนื้อค่อนข้างจัดพอสมควรนะครับ รู้สึกจะมีเหมือนมีแตกลายงา แถวฐานด้วยนะครับเหมือนมีแตกลาย แต่เป็นพระแท้แน่นอนครับ พุทธคุณพระสมเด็จก็ เมตตามหานิยมนะครับแคล้วคลาด ก็เป็นที่ต้องการของ ผู้บูชาทั่วไปอยู่แล้วพระสมเด็จ ก็ยังไงฝากพี่ๆติดตามช่องไว้ด้วยนะครับเผื่อมีวัตถุมงคล เครื่องรางของขลังหรือแนวทางนำเสนอ อะไรที่แบบน่าสนใจก็จะขอนำเสนอพี่ๆไว้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ